สวัสดีครับผมอ่าวันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับผม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เช็คสินค้าก่อนจะส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าออเดอร์มาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับผม อ่า ก็ คืนนี้ผมก็เช็คให้เนาะ พอดีขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม ก็จัดส่งเป็นพรุ่งนี้เนาะ อ่า พรุ่งนี้เป็นวันพุธนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เนาะ ผมก็ตรวจเช็คให้นะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้า Pastel K หนึ่งหกหนึ่ง นะครับผม อ่า เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ มีไมโครโฟนให้ด้วย มีอะแดปเตอร์ มีคู่มือภาษาอังกฤษบอกรายละเอียดต่างๆเนาะ มี stand โน้ตนะครับผม อ่า ลำโพงซ้ายขวาในตัวเลยครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมเช็คริมให้นะครับผม ตัวนี้ไม่ได้เป็นระบบ touching นะครับ เป็นไปตาม volume นะครับผม อ่า เวลาเปิดก็อย่าเปิดสุดนะครับ เปิดสักครึ่งๆกลางๆนะครับผม ริมขาวโอเคครับ โอเคครับผม ริมดำโอเค ริมขาวโอเคนะครับผม ก็ก่อนแกะกล่องนะครับ ให้ลูกค้านะครับผมถ่ายรูปภาพวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับผม เผื่อสินค้ามีปัญหาเราจะได้ติดต่อขนส่งได้นะครับ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สงสัยข้อมูลสินค้าและบริการของเรานะครับ ติดต่อมาได้ที่เพจ Your Guitar Shop นะครับผม หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หก นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ